ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่2สนับสนุนโดย
รู้รอบตัว
เชนไดร้ท์
เรื่องราวให้รู้ทันข่าวบอกเก้าเล่าสิบ
สวัสดีครั
สวัสดีคร บคุณผู้ชมครับโอ้โหบรรยากาศดีๆแบบนี้ยามเช้าแบบนี้ครับตื่นกันมาตั้งแต่ตี
บ ครับ
3:30
ถูกครับ
เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมครับได้มาซึมซับบรรยากาศที่นี่ครับ
ใช่ครับ
บอกเลยนะครับที่เราอยู่ตรงนี้นะครับหลายๆคนครับอาจจะคิดว่าเราอยู่ที่ภาคเหนือ
ใช่
แต่รู้หรือเปล่าครับนี่เรายังอยู่กันที่จังหวัดชุมพรนะครับ
ครับ
ปกติเวลาที่คุณนัทหรือว่านักท่องเที่ยวมาชุมพรภาคใต้เนี่ยส่วนใหญ่จะไปเที่ยวเกาะ
ครับ ถูก
ไปเที่ยวทะเล
เที่ยวทะเลเที่ยวเกาะ
ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าจริงๆแล้วภาคใต้เขาก็มีทะเลหมอกเหมือนกันครับ
ครับ จริงหรือเปล่าครับ
เอานี่ไงด้านหลังคุณไม่เห็นเลยครับ
เออใช่จริงด้วยสวยมากเลย
จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเรามาตรงกับช่วงวันที่หมอกหนาๆนะ
ครับ
นี่จะเต็มแบบว่ายอดเขาตรงนี้เลย
ข้างหลังเรานี่ ข้างหลังเรานี่จะเป็นทะเลหมอกทั้งหมดเลยนะครับเหมือนอยู่ภาคเหนือเลย
ถูกต้องนะครับ ใช
เหมือ่นเราไปแบบว่าจาโบเลย
เรา ใช่ครับนี่
บ้านจาโบนะฮะ
เราอยู่กันที่จังหวัดชุมพรนะครับเราที่เรายืนอยู่นี้ครับเป็นยอดดอยตาปังนะครับอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าตำบลเขาทะลุ
ครับ ครับ ครับผม ถูกครับ
มีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายครับพี่นัทครับ
ถูกต้องครับผมและแน่นอนครับสำหรับใครที่ต้องการมาชมวิวทะเลหมอกแบบนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาบนจุดยอด
อืม
ดอยตาปังแบบนี้นะครับก็ไม่ยากครับสามารถติดต่อผู้ใหญ่บ้าน
ครับผม
ตาปังได้นะครับผมแล้วก็เขาจะมีบริการรถ
ครับ
4 wheel ขึ้นมานะครับเพราะว่าคือรถปกติรถนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่สามารถขึ้นมาได้เพราะว่ามันจะเป็นทางลูกรัง
โอ้ยแล้วทางมันจะเป็น
แล้วก็ทางมันชันมาก
เหมือนทางแบบว่าสร้างขึ้นมาเพื่อสองล้อเท่านั้น
ถูกครับ <laughs> สังเกตทางข้างล่างมัน
ใช่ไหมครับเป็น ลาดยางขึ้นมาเฉพาะแบบว่าเป็นเส้นทางไม่ได้ลาดทั้งแผ่น
ถูกครับจะลาดเฉพาะตรงบริเวณล้อเท่านั้นนะฮะก็จะต้องใช้คนในพื้นที่ฮะที่จะขับรถขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็
ลาดเฉพาะล้อรถ ใช่แล้วครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมบรรยากาศยามเช้าสวยๆแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพาไปดูถ้ำทานลอดครับ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
เขาบอกว่าตรงจุดนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่สวยงามมากครับพี่นัทครับ
ใช่นั่นแหละสิครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับคุณผู้ชม
ไปเที่ยวกันครับไปครับ
ไปครับ
โอ้โห
แม่
สวยงามนะคุณนะ
สวยจริงๆครับ
แม่บรรยากาศดีมากครับคุณผู้ชมครับและนี่คืออีกหนึ่งสถานที่นะครับท่องเที่ยวครับของอำเภอสวีนะครับที่จังหวัดชุมพรนะครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับเรียกว่าถ้ำทานลอดครับ
ครับ ครับ ใช่ครับถ้ำทานลอดหรือว่าถ้ำทานลอดใหญ่ข้างหลังนี้นะครับ
ครับผม
คือสามารถเข้าไปได้ครับคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าทางเข้าถ้ำเนี่ยมันอาจจะดูเล็กนิดเดียวแต่พอคุณเดินเข้าไปข้างในครับมันจะเป็นถ้ำที่แบบว่ามีเพดานสูงมาก
ครับ เหมือนห้องโถงใหญ่
สูงประมาณใช่สูงประมาณ20 เมตรเลยนะครับผมแล้วก็มีทางเดินสามารถแบบว่าถ้าเป็นช่วงที่แบบว่าเป็นฤดูน้ำน้อยเนี่ยนะครับก็สามารถเดินเข้าไปแบบสบายๆเลยใช้เวลาเดินประมาณชั่วโมงครึ่ง
ครับผม ครับ ครับ
นะครับซึ่งปกติแล้วเขาจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเดินเข้าไปชมความสวยงามภายในถ้ำได้เนี่ยช่วงเดือนประมาณ ธันวาจนถึงเมษานะครับแต่ว่าเสียดาย
ธันวา ครับ
เรามาเดือนนี้เนี่ยเป็นฤดูน้ำหลากก็เลย
ใช่
ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ
แล้วฝนตกด้วยนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดเห็นอยู่ตรงนี้น้ำนี่คือเหมือนไหลแรงมากแล้วน้ำเนี่ยขุ่นนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเนี่ยน้ำจะใสมากแล้วจะน้อยกว่านี้
ถูกฮะ ถูกฮะ ครับ ใช่ฮะ
นิ่งกว่านี้นะครับแต่ว่าเท่าที่เรามาสัมผัสดูบรรยากาศจากตรงนี้ครับผมก็ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่ามาเที่ยวมากๆนะครับมันสามารถไหลไปบรรจบตรงวัดที่เราไปมา
ครับ ถูกครับ ใช่
วัดพระบรมธาตุสวีเพราะว่าคลองน้ำนี้นะครับคลองน้ำสวีเนี่ยมันคือไหลไปบรรจบกันเลย
ถูกครับ ครับ ใช่ก็คือคลองสวีเนี่ยมันก็จะไหลมาแล้วก็จะมาเจอเส้นนี้พอดีนะฮะก็สมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านก็ใช้เป็นเส้นทางสัญจรกันนะฮะแต่สมัยนี้ก็คือถือว่าเป็นแบบว่าแม่น้ำลำธารที่เขาเอาไว้ใช้แบบในการเกษตร
ครับ นะครับ ครับผม
แล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปเรียบร้อย
นะครับ ใช่แล้วครับและแน่นอนครับนอกจากที่เขาทะลุจุดท่องเที่ยวตรงนี้แล้วครับยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่เราน่าไปศึกษาประวัติศาสตร์กันเขาบอกว่านะครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราจะสามารถไปดูนะครับโครงกระดูกมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์
ครับ โอ้มนุษย์โคมันยองหรือเปล่า
เรื่องราวโอ้น่าจะใช่
ครับ
ที่เขาไปขุดค้นพบมานะครับกว่า
ฮะ 5,000 ปี
5,000 ปีโอ้โหแต่500
5,000 ปีครับ
ปีก็ว่านานแล้วนะนี่ 5,000 ปีนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงครับตามโด่งกับนัทไปเที่ยวกันต่อเลยครับไปครับโครงกระดูกโคมันยองหรือเปล่านั่นเป็นลิงอุลังอุตังแล้วครับพี่นัทครับ
โอ้5,000 ปี ครับ ไปครับ
โอ้โหพี่นัทครับ
ครับผม
อยู่ในธรรมชาติมากๆเลยครับที่เรายืนอยู่นี้ครับคุณผู้ชมครับเราอยู่กันที่หน้าถ้ำเขาจุฬาครับซึ่งเป็นสถานที่นะครับโอ้โหเดี๋ยวขอมุดออกมาครับตรงนี้นะครับเป็นสถานที่เราขุดค้นพบนะครับซากโครงกระดูกมนุษย์ก่อน
ครับผม ฮะ ครับผม ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์เลยเห็นเขาบอกว่านะครับถ้าเกิดเล่าย้อนไปเนี่ยกว่า
ใช่ครับ
5,000 ปีแล้วครับ
ครับผมซึ่งตรงนี้นะฮะ บริเวณที่เขาขุดพบเนี่ยก็จะเป็นบริเวณหน้าถ้ำ
หน้าถ้ำครับผม
นะครับซึ่งตามประวัติศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าปกติแล้วเวลาคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะอยู่ในถ้ำกัน
เหมือนบ้านเหมือนอยู่ในบ้าน
นะฮะแล้วก็ ที่คนที่เขามาขุดค้นพบเนี่ยนะครับเขาก็ข้างในถ้ำเนี่ยก็จะมี
ครับ
การค้นพบพวกหม้อดินเผานะครับแล้วก็ลูกปัดต่างๆอะไรซึ่งเป็นการยืนยันว่าได้มีมนุษย์โบราณเคยอยู่ในนี้จริงๆนะครับแล้วก็เวลาที่มีคนตายเนี่ยเขาก็จะเหมือนคนปกติอ่ะคือเวลาคนตายเขาก็ไม่ฝังในบ้านไงเขาก็มาฝังข้างนอกก็คือหน้าถ้ำ
เครื่องปั้นดินเผา ครับผม ครับ อ๋อก็เลยมีการขุดค้นพบเจออยู่ที่หน้าถ้ำซึ่งเป็นโครงกระดูกที่ใหญ่มากนะแสดงว่าคนสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยท่าทางเขาจะรูปร่างสูงใหญ่
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็เครื่องปั้นที่เราขุดค้นพบเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์มากนะครับเพราะจะเป็นคล้ายๆแบบเครื่องปั้นดินเผาสามขา
ฮะ เป็นหม้อสามขาแล้วก็จะมีพวกลูกปัดสีๆต่างๆนะฮะก็จะเป็นเหมือนกับว่าเหมือนก็มนุษย์ที่เริ่มมีอารยธรรมแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ยังอยู่ในถ้ำอยู่
ครับ ใช่นะครับถ้าเกิดใครอยากจะมาดูก็สามารถมาแวะดูกันได้นะครับที่หน้าถ้ำบริเวณเขาจุฬาหรือว่าถ้าเกิดอยากจะดูพวกโครงกระดูกแล้วก็
นะครับ ครับ ครับ ของจริงคือ
ของจริง
ของจริงเนี่ยเขาจะย้ายไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
พิพิธภัณฑ์ครับ อ๋อครับ
นะฮะแต่ว่า ข้างหน้าถ้ำนี้ก็จะเป็นโครงกระดูกจำลองซึ่งถ้าใครแวะเวียนมาตรงถ้ำเขาจุฬาเนี่ยก็สามารถมาดูได้
ครับผม ลองมาดูก็แล้วกันนะครับ
ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราพาคุณผู้ชมครับไปเที่ยวสถานที่เที่ยวต่างๆของชุมพรมาเยอะแยะละ
ครับ ถูกครับ
อาบน้ำแต่งตัวเราก็เลยพาคุณผู้ชมมาเที่ยวต่อ
ครับ
มาชิมมาช็อปกันดีกว่าเพราะเขาบอกว่านะครับถ้าเกิดมาถึงจังหวัดชุมพรแล้วเนี่ยไม่ได้ทานผลไม้ที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงเหมือนกันครับพี่นัทครับทุเรียนเนี่ยตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของฤดูมันเลย
ครับ ฤดูทุเรียนพอดี
ออกเยอะมากนะครับอย่างที่เรารู้กันครับเรามาในช่วงที่ฤดูผลไม้ของจังหวัดชุมพรฉะนั้นสองข้างทางของเส้นทางที่เข้าไปที่จังหวัดนะครับจะมีตลาดผลไม้อยู่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดครับงั้นต้องเดินชมแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปชิมกันด้วยว่าทุเรียนที่นี่เนี่ยอร่อยจริงหรือเปล่านะครับเดินไปดูครับคุณนัทนำไปก่อนเลยครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ ถูกฮะ ไปครับไป ที่
นี่เป็นของขึ้นชื่อภาคใต้ทั้งนั้นเลย
ถูกฮะสตอครับ
ครับ
ที่กรุงเทพนะครับพี่โด่ง
ครับเท่าไหร่ครับ
กรุงเทพ3ฝักร้อยครับแต่ที่นี่ครับ100ฝักราคา400
ครับ
บาทก็ตกฝักละ4
เฮ้ย
บาทเท่านั้น
ทำไมราคามันช่างแตกต่างกันขนาดนี้
ผมว่าผมจะเหมาไปขายที่กรุงเทพแล้วครับพี่โด่ง
เนี่ยคุณผู้ชมครับเขาขายกันเป็นแบบอย่างนี้เลย
100ฝักนะฮะ400 บาทเท่านั้นแต่กรุงเทพนะฮะคุณได้แค่นี้
สามฝักครับ
3ฝักแค่นี้ ร้อยหนึ่ง3ฝักแค่นี้100แล้ว
โอ้มันอาจจะมีค่าขนส่งหรือเปล่าพี่นัท
มันจะขนส่งอะไรแพงขนาดนั้นแหม อีกหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อที่นี่ครับนี่คือ
มาถึงตรงนี้ แงะ
สละ
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ง้อยครับครับผมคุณนัท
ไม่ใช่ไม่ใช่เงาะสละฮะ
ขอชิมได้ไหมครับว่ารสชาติของสละของ
หนึ่ง
ที่ชุมพรจะรสชาติเป็นยังไงบ้างที่เราจะชิมกันนี้เป็นสละ
ครับ ครับ
พันธุ์อะไรครับคุณแม่ครับ สุมารี
สุมาลี
ราชสีมาครับผม
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่นักร้องนะครับนี่ครับสุมารีเนื้อแน่นใหญ่
อืม
อวบโตครับรสชาติจะเป็นยังไงสุมารี
ชิมเลย เป็นไงฮะหวานไหม
หวานชุ่มฉ่ำเลยพี่นัท
อ่า
แล้วแบบเนื้อมันแน่นมาก
อืม
โหอร่อยมากครับคุณผู้ชมครับ สลัดชิมไปแล้วอร่อยมาก
มาแล้วฮะ
ก็ต้องมาถึงทุเรียน
จะ ทุเรียนนะฮะ
นี่กัดไปพร้อมๆกัน กินอย่างนี้ฮะ
เนื้อเป็นไงครับเนื้อนิ่มไหม กำลังดีไม่เละเกินไป
โอ้โหคุณแม่ครับ ผมว่าไปที่สวนเลยดีกว่า
<laughs>
หวานมาก
หวานมาก
ทุเรียนหวานมากครับคุณผู้ชมครับหวานมันแล้วก็หอมแล้วที่ผมบอกให้คุณแม่เลือกแบบไม่เละเนี่ยเพราะผมไม่ชอบแบบเละๆไงถ้าแบบเละๆมันจะไม่ได้เคี้ยวแต่นี่ครับ
ฮะ โอ้ฮะ เป็นไงฮะ
อร่อยมากครับ
ถึงขั้นไม่เป็นอันทำงานแล้วตอนนี้
ผมขอพักทานทุเรียนก่อนคุณว่าไปก่อนเลยครับคุณนัทครับ
โอเคครับก่อนที่เราจะกลับไปสตูดิโอนะครับเราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชุมพรและกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับสำหรับทริปดีๆแบบนี้นะครับที่พาเรามาเที่ยวจังหวัดชุมพรด้วย
ครับ ครับแล้วเดี๋ยวผมนะครับจะห่อทุเรียนนะครับไปฝากคุณนุ้ยกับคุณมดดำด้วยนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้เราจะห่อใส่แพ็คแล้วขึ้นเครื่องกลับไปนะครับก็ไปพบกับเรื่องราวดีๆกันต่อช่วงหน้าครับพี่มดดำกับคุณนุ้ยรออยู่ครับ
ครับ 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 ครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10